ความโชคดีในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรนะคะ ให้คุณได้ใจฟูบ้างนะ มาเช็คพลังงานกันนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะ เชื่อว่าจะมีความโชคดีที่รอคุณอยู่แน่นอนค่ะ นี่เป็นพลังงานของมี่ด้วยเช่นกันนะคะมาดูกันนะคะว่า ตุลาคมนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรที่รอคุณอยู่นะคะ โอ้โห ว้าว พลังงานความสุข <laughs> นะคะ พลังงานความสุขนะคะ การทำบุญ การใส่บาตรนะ ใครที่ร่วมบุญกับมี่มาตลอดตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็ทำเรื่อยๆนะ อย่าขาดการปฏิบัตินะคะ ยิ่งทำยิ่งได้นะคะ การสะสมนะคะ ฐานบุญฐานบารมีวันหนึ่งนะคะ บุญที่คุณทำนะคะ มันเต็มแล้วอะอะไรก็ฉุดคุณไม่อยู่แน่นอน พลังงานความสุขมาค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มีโอกาสมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่คุณปรารถนาคุณรออยู่รอได้เลยนะคะ มีเรื่องใจฟูแน่นอนนะคะ แล้วก็ อย่าขาดการปฏิบัตินะคะ มีโอกาสใส่บาตรนะทำเองได้ยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าทำเองไม่ได้นะคะ เห็นใครนะคะที่เขาทำบุญก็ร่วมโมทนาบุญได้หรือนะคะ ฝากทำบุญได้นะคะ การฝากทำบุญมันได้ตั้งแต่เราให้แล้วค่ะ ไม่ต้องแปลกไม่ต้องสงสัยว่าบุญที่เราส่งบุญที่เราฝากคนอื่นทำนะคะ มันจะได้ไหมมันได้ตั้งแต่เราให้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนะคะ พลังงานของสะพานบุญขึ้นมาค่ะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ สิ่งดีงามความดีงามนะคะ จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณเนี่ยอย่างที่บอกว่าฐานบุญฐานบารมีนี่สำคัญมากๆค่ะ ใครที่ทุกข์อยู่ ใครที่บอกว่าชีวิตแย่ ใครที่บอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ดีขึ้นขอให้ทำต่อนะคะ บุญเนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งที่จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณนะคะ ไปเจอที่ทางที่ดีขึ้นนะ แล้วก็ ใครที่มีโอกาสนะคะ ไปช่วงนี้นะคะ สร้างบุญสร้างบารมีเนี่ยไพ่พลังงานของพระไพ่พลังงานของวัดขึ้นมานะคะ ไป กราบนะคะกราบพระนะคะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรมก็ได้พลังงานนี้นะคะทำเถอะนะคะทำเถอะมันดีจริงๆนะคะ พลังงานชีวิตของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมว้าวนะคะตุลาคมนี้มีเรื่องใจฟูแน่นอนค่ะนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะทำได้เลยนะทำได้เลยแล้วก็นะคะ เป็นสิ่งโอ้โหพลังงานมันเหมือนกำลังมีใครที่แบบว่าอยากจะเริ่มทำอะไรนะคะ แล้วมันจะถามว่าจะไปได้ไหมไปได้ค่ะ ได้รับการสนับสนุนนะคะ ได้รับการช่วยเหลือนะพลังงานของการกำเนิดการเกิดขึ้นใครที่อยากมีน้องนะคะ มีโอกาสพลังงานนี้นะคะ ของการตั้งครรภ์ของการมีน้องขึ้นมาด้วย พลังงานของคนที่อยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะได้งานใหม่นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โอกาสดีๆกำลังเข้ามาหาคุณค่ะนะคะ ในช่วงตุลานะคะ มีโอกาสได้กลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะคะ ไปหาญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ นี่เห็นไหมพลังงานของการแบบว่าได้รับพรนะคะ จากคนที่บ้านจากพระในบ้านนี่มีทั้งพระในบ้านมีทั้งพระนะคะ ที่เป็นพระสงฆ์เพราะฉะนั้นค่ะ ในตุลาคมนี้นะคะ คุณจะได้ข่าวดีในทุกๆเรื่องนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จะดีขึ้นกว่าเดิม คุณแค่อวยพรตัวเองนะแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้มันจะดีขึ้นกว่าเดิมพลังงานของคุณที่เกิดขึ้นอยู่กับคุณณปัจจุบันนี้มันคือความคิดของคุณทั้งหมดทั้งมวลค่ะมันคือการที่คุณอวยพรตัวเองนะคะเนี่ยหลายคนบอกว่าอุ้ยชีวิตไม่ดีเลยก็มันตามนั่นแหละค่ะตามที่คุณคิดนั่นแหละแต่คุณเชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนนะคะจะพาคุณไปในที่ทางที่ดีขึ้นแล้วมันจะมีนะคะเหตุการณ์สนับสนุนคุณเช่นนั้นด้วยเช่นกัน ฉะนั้นค่ะ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะตุลาคมนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณจะมีความสุขนะคะ ฐานบุญนะคะจะเป็นสะพานบุญพาคุณนะคะไปสู่จุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนี่เห็นไหมนะคะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะพลังงานของเนี่ยการกำเนิดเกิดขึ้นนะคะการได้รับข่าวดีนะคะแล้วก็เนี่ยการเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการได้รับนะคะคำอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ไปขอพรก็ได้เนี่ยช่วงออกพรรษาเนาะนะคะช่วงออกพรรษาหลายคนอาจจะได้กลับบ้านไปขอพรนะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะกลับมาคุณจะเฮงคุณจะปังมากๆนะคะพระในบ้านคืออันดับหนึ่งเลยนะคะพูดดีคิดดีทำดีด้วยนะคะแล้วก็สร้างเหตุปัจจัยนะสร้างเหตุปัจจัยคืออะไรนะคุณตั้งใจทำงานนะคะคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดให้เต็มที่นะคะแล้วก็เชื่อในพลังงานที่ดีพูดในสิ่งที่ดีค่ะแล้วทุกอย่างมันจะเหตุการณ์ทุกอย่างมันจะมีอะไรก็ตามนะคะพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็นจะมาสนับสนุนคุณอีกทีหนึ่งนะคุณแค่เชื่อว่าวันนี้คุณจะดีขึ้นถ้าใครเชื่อว่านะคะชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะพิมพ์ว่าชีวิตกำลังดีขึ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ว่าไปหรืออยากอวยพรตัวเองอะไรนะคะพิมพ์ได้เลยนะคะส่งพลังงานบวกให้ตัวเองแล้วก็ส่งพลังงานบวกให้เพื่อนๆนะคะที่อยู่ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะให้กำลังใจกันนะคะมันเป็นพลังงานที่ส่งเสริมหนุนนำให้คุณไปเจอ ผู้คนที่ดีเหตุการณ์ที่ดีนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ